รอบดึกครับผม จับกบเข้าคู่นะครับ มาครับ คู่หนึ่งครับ หมอบแล้วครับ คู่หนึ่งครับ นี่ เบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับ กบเข้าคู่นะครับ ใหญ่ๆ สวยๆ เลยครับ กบเข้าคู่นะครับ เจออีกคู่นึงนะครับ เจออีกคู่หนึ่งแล้วนะครับ ดึกแล้วครับ กบเข้าคู่เยอะครับ นี่ครับ นี่คู่ไม่ค่อยใหญ่ครับ ไปแล้วครับ ตัวผู้โดดแล้วครับ ตัวเมียนะครับ นี่ครับ ตัวเมียครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวรุ่นๆ ครับ ตัวเมีย ครับ คู่ที่สามครับ มาแล้วครับ คู่ที่สามครับ ตัวผู้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ตัวเมียใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับผม ตัวเมียใหญ่อยู่นะครับ ตัวผู้เล็กไปหน่อย คู่ที่สี่ครับผม อีกคู่ครับ นี่ตัวเมียใหญ่ครับ ตัวเมียตัวนี้ ตัวผู้ก็ใหญ่ครับ คู่นี้ นี่ครับผม ใหญ่มากครับ นี่ครับ ใหญ่ทั้งคู่ครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ คู่นี้ หมานอีกแล้วครับ สุดยอดครับผม เจอตรงนี้คู่ครับ นี่ครับ อีกคู่หนึ่งครับ คู่ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ครับ คู่ที่ไปแล้วไม่รู้ครับ จำไม่ได้แล้ว